ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอ่าคนดู stream สดของเราบนหน้า Facebook เนาะใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าไลฟ์ขายของนะครับคนดูน้อยๆไม่เปิดการมองเห็นโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตัวลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็มากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ด้านบนตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มคนดู live stream ตรงนี้ก็แล้วกัน บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์กันได้เลยเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันเอาเป็นแค่สิบห้านาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าอา stream สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่เรากำลัง stream อยู่เนาะไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยนะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายตามที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยคนดู stream สดของเรานะครับก็ตกอยู่แค่ห้าบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับต่อมาให้เราคลิกที่นี้ได้เลยเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเราก็จะเด้งไปหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ยอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า หนึ่งพัน กว่าเรื่องเลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมาให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอย่ากดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามมาทางแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยนะครับแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงขึ้นมาหลังจากนั้นเรากดส่งต่อตั้งตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับคนดู stream สดของเราก็มีคนดูขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจากเดิมนะครับก็มีแค่สิบกว่าคนเองก็ทางเว็บไซต์นะครับก็ทำการแถมยอดให้มาด้วยก็เป็นอะไรที่ล่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำละบาทขึ้นไปนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ